รักพ่อแม่แต่อย่าลืมดูแลตัวเองครับ จากการให้คำปรึกษาคนคนหนึ่งเกี่ยวกับการวางแผนชีวิต ซึ่งผมอยากจะนำเรื่องราวของเขาเนี่ยนะครับ มาเป็นข้อคิดให้กับคน ทั่วๆไป เผื่อว่ามีใครที่อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่บ้าง เราจะได้มีกำลังใจหรือจะได้ไม่เจอเหมือนที่เขากำลังเป็นอยู่ เรื่องมีอยู่ว่า คนคนนี้ทำเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มาทำงานเรียนจบมาทำงานที่กรุงเทพ มีหน้าที่การงานตำแหน่ง สูงนะครับ มีซื้อมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโด มีเงินเก็บระดับหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ชีวิตพออยู่ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก แม่อยู่ต่างจังหวัด คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กับญาติๆอะไรเงี้ย เป้าหมายชีวิตของเขาก็คือ อยากกลับไปอยู่ดูแลแม่ที่ต่างจังหวัดครับ จะได้ดูแลแม่ได้เต็มที่ นะเขาก็คิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาแหละครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะกลับไปอยู่ดูแลแม่ได้ เต็มเวลา แต่ก็คิดไปคิดมาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจสักทีเพราะถ้าลาออกไป จากงานประจำเนี่ยไปดูแลแม่ที่ต่างจังหวัด ก็จะลำบากเรื่องไม่มีรายได้ บ้านผ่อนคอนโดผ่อน รถอาจจะไม่ได้ผ่อนแล้ว เงินเก็บที่มีอยู่ก็คงน่าจะอยู่ได้ไม่กี่ปี สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ อาจจะส่งเงินกลับไปที่บ้าน แล้วก็เริ่มที่จะที่ทำสวนทำอะไรเตรียมเหมือนประมาณว่าเตรียมตัวที่จะ ออกไปอยู่กับแม่ ในอนาคตอันใกล้นี้ ก็เงินที่มีอยู่ก็เอาไปลงทุนนู่นนี่บ้างนะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่า เมื่อไหร่ถึงจะมีเงินมากพอที่จะกลับไปอยู่กับแม่ได้ตามที่คิดตามที่ฝันไว้ได้ อันนี้คือประเด็นที่เกิดขึ้น ความคิดที่อยากจะกลับไปดูแลแม่เนี่ยมันก็เข้ามาตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ไปไม่ได้สักที แล้วก็มีความคิดหนึ่งที่แวบเข้ามา ก็คือว่า ถ้ามันเป็นเป้าหมายชีวิตเราจริงๆอ่ะ ทำไมเราไม่ขายทรัพย์สิน ขายบ้าน ขายคอนโดที่กรุงเทพ แล้วก็เอาเงินทั้งหมดรวมทั้งเงินเก็บก็กลับไปอยู่บ้านเพื่อดูแลแม่นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดที่แวบขึ้นมา เอ๊ะตกลง พอความคิด นี้มันแวบขึ้นมา มันก็จะมีความคิดที่ค้านขึ้นมาอีกว่า แล้วตกลงเราต้องลาออกจากงานใช่ไหม แล้วเงินที่มีอยู่เนี่ยจะไปอยู่ดูแลแม่ได้สักกี่ปี นะครับ เมื่อความคิดเป็นแบบนี้มันก็ยิ่งสับสนมากกว่าเดิม เพราะว่ามีทางเลือก แต่ว่าทางเลือกนั้นเนี่ย มันยังตอบโจทย์ชีวิตไม่ได้ทั้งหมด ก็ ยังงงๆสับสนกับชีวิตอยู่ จะทำยังไงดีนะครับ บังเอิญช่วงนี้มี เป็นช่วงโควิดพอดีครับ ความคิดเหล่านี้ก็เลย หยุดชะงักไปนิดนึง เพราะว่าพอโควิดมาเนี่ยระบาดมาปุ๊บ รายได้หาย สุดท้ายงานประจำมันคืองานที่ดีที่สุดตอนนี้ ไม่สามารถที่จะออกไปหารายได้อย่างอื่นได้เลย ทำให้การตัดสินใจของเขาก็ยังหยุดชะงักชั่วคราวอยู่ บังเอิญก็มาพูดคุยกับผมนะครับ ผมก็ได้คุยได้โค้ชได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะว่า แล้วถ้าเกิด เขาขาย ทรัพย์สินทั้งหมดตามที่เขาคิดแวบขึ้นมาเนี่ย แล้วเอาเงินทั้งหมดเนี่ยเพื่อกลับไปดูแลแม่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดมันจะดีไหม ผมก็ตั้งคำถามให้เขาคิดเล่นๆว่า ถ้าสมมุติเราขายบ้านขายคอนโดเป็นเงินทุนสำหรับการดูแลแม่นะ ถ้ากลับไปดูแลแม่ ผมบอกผมไม่ได้แช่งนะ ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไป เร็วกว่าที่เราคิด เช่นได้ไปอยู่กับแม่แป๊บเดียวแล้วแม่ก็จากไป คำถามคือ คุณจะใช้ชีวิตต่อที่ไหน คุณจะอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัด เป็นเกษตรกรไป หรือ คุณคิดว่าคุณจะต้องกลับมาอยู่ในกรุงเทพเพื่อทำงานต่อไปอีก เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีครอบครัวตัวคนเดียวเนี่ย ก็ตอบให้ได้ก่อนนะ ถ้าเกิดไปอยู่กับแม่ได้ไม่นาน แล้วเกิดแม่เป็นอะไรไป คุณจะไปอยู่ที่ไหนต่อ แล้วมันใช่ชีวิตจริงๆของคุณหรือไม่ เช่นที่คุณจะไปทำเกษตรเพื่ออยู่ดูแลแม่นะมันเป็นแค่ ข้ออ้างเฉยๆหรือเปล่า หรือว่าจริงๆคุณอยากทำเกษตรมาก ถ้าเกิดแม่ไม่อยู่แล้ว คุณก็ยังอยากทำเกษตรอยู่ดี โอเค อันนั้นก็คงจบ แต่ถ้าบอกว่าการทำการเกษตรเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างอันนึงที่จะไปดูแลแม่ หรืออาจจะมีรายได้บ้าง แต่ถ้าเกิดแม่ไม่อยู่ เหลือแต่ทำเกษตรนี่มันใช่คุณจริงหรือเปล่า หรือคุณคิดว่าคุณยังมีทางเลือกในชีวิตมากกว่านี้ ก็คือทำงานประจำนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเกิดคุณขายทรัพย์สินทั้งหมดไปแล้ว ถ้าคุณต้องกลับมาอยู่กรุงเทพอีกเพื่อทำงานประจำ แล้วคุณจะสร้างทรัพย์สินใหม่อีกไหมนะครับ อันนี้เป็นฝากไว้ให้เขาคิด เขาก็ฟังก็อึ้งไปนิดนึง เพราะว่าก็ไม่เคยคิดสถานการณ์แบบนี้ คิดอย่างเดียวก็คือจะทำงานประจำต่อ หรือว่าจะออกไปอยู่กับแม่ คิดแค่นี้ แต่ไม่เคยคิดสถานการณ์ย่อยๆว่าถ้ากลับไปอยู่กับแม่แล้ว แม่ไปเร็ว แม่ไปช้า หรือแม่ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ย เราไม่ได้จำลองสถานการณ์ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ มันจะเจอ ต้องถามว่า เอ้ย ถ้ากลับไปอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องซึ่งไม่ได้ อยู่กันมาเป็น 10-20 ปีเนี่ยคิดว่าคุณจะอยู่กับเขาได้ไหมต่อให้คุณเป็นคนที่นั่น แต่นิสัยใจคออะไรต่างๆเนี่ยวัฒนธรรมการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์มันยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับเพราะคนบางคนไปอยู่ในเมืองซะนานกลายเป็นนิสัยเป็นคนเมืองแล้วกลับไปอยู่ในหมู่บ้านก็ บางเรื่องก็เริ่มรับไม่ได้นะหรือ ไลฟ์สไตล์หรือการดำเนินชีวิตมันเริ่มไม่ค่อยเหมือนกัน เขาก็คิดแล้วก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เคยคิดสถานการณ์แบบนี้มาก่อน แล้วผมก็ยัง ถามต่อว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย แม่อยากให้คุณกลับไปดูแลเขา24ชั่วโมง365วันจริงหรือเปล่า เอาดีๆนะถามแม่ด้วยอย่าถามตัวเองอย่างเดียวเพราะบางทีเราคิดว่าเราน่าจะกลับไปดูแลเขา24ชั่วโมง365วันน่าจะดีนะ มันดีสำหรับเรามันอาจจะไม่ดีสำหรับเขาก็ได้ เช่น คุณกลับไปปุ๊บคุณก็อาจจะกลายเป็นผู้บังคับบัญชานะ สั่งห้ามกินนั่นห้ามกินนี่ห้ามทำโน่นห้ามทำนี่เอาตกลงแม่กลายเป็นมีลูกเป็นแม่อีกคนเลยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดูแลดีเกินไปไง นะบังคับโน่นห้ามนี่อะไรเงี้ยนะครับ ใช่จริงหรือเปล่าเขายังต้องการคุณ24ชั่วโมง365วันหรือเปล่าหรือเขายังต้องการชีวิตอิสระอยู่ หรือ ตอนเนี้ยคุณทำงานในบริษัท ที่มีชื่อเสียงคุณอยู่กรุงเทพคุณมีรายได้ดี สิ่งนี้อาจจะเป็นความภูมิใจของแม่ก็ได้นะ ถ้าคุณกลับไป ถากหญ้าดายหญ้าอยู่แถวบ้านอย่างเงี้ยหรือเป็น ชาวบ้านอยู่หนึ่งคนเนี่ย ตกลงแม่จะคุยว่ายังไงว่าลูกของฉันเนี่ยตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่ไหนก่อนเนี่ยทำเกษตรทำสวนอยู่แถวบ้านเนี่ย มันใช่ความภูมิใจของพ่อแม่หรือเปล่าก็ลองถามดูด้วยนะอย่าคิดมุมของตัวเองอย่างเดียวว่าเราอยากจะดูแลเขาต้องถามก่อนว่าเขาอยากให้เราดูแลเขา แค่ไหนเมื่อไหร่เท่าไหร่ผมก็ตั้งคำถามไปหลายๆคำถาม เช่น ว่าถ้าเกิด คุณกลับไปอยู่ ต่างจังหวัดแล้วแม่ไม่อยู่คุณจะอยู่คนเดียวได้ไหมคุณจะใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร แล้วคุณไม่เสียดายความรู้ที่เรียนมาใช่ไหม ประสบการณ์ที่ทำงานมาใช่ไหม อนาคตยังยาวไกล แล้วเป้าหมายชีวิตของคุณในอนาคตจริงๆคืออะไร แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลตัวเองตอนแก่ถ้าวันหนึ่งคุณเงินที่มีอยู่ทั้งหมดไปดูแลแม่แล้วเกิดแม่เป็นอะไรไปพร้อมกับเงินคุณหมด แล้วคุณจะเริ่มต้นหาเงินใหม่เพื่อมาดูแลตัวเองในยามเกษียณใช่ไหม อันนี้เป็นคำถามที่แบบยิงเข้าไปเป็นชุดๆนะฮะเพื่อให้เขา ได้คิดให้รอบด้านมากขึ้นนะครับ เจอคำถามแบบนี้เข้าไปก็ อึ้งๆเหมือนกันนะฮะก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าเวลาคนเราคิดคนเดียวเนี่ยเรามักจะตั้งคำถามแค่ไม่กี่คำถามแล้วเราก็พยายามตอบคำถามนั้นทีละคำถามเราไม่เคยตอบคำถามหลายคำถามพร้อมกันนะครับ อันนี้คือข้อดีของการมีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นที่ปรึกษาเป็นโค้ชเป็นอะไรให้เราเนี่ยช่วยจัดระเบียบการคิดของเราอะให้มันอยู่ใน ถ้าเป็น ไฟล์คอมพิวเตอร์หรือเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นกระดาษเราเรียกว่า one page ก็คือจัดทุกอย่างให้มันมองเห็นอยู่ในหน้าเดียวกัน การที่ คนที่ให้คำปรึกษายิงคำถามไปหลายๆคำถามมันคือการ ระดมเอา ทุกมุมมองทุกความคิดมาอยู่ในหน้ากระดาษเดียวกันนะครับผมก็ชวนคุยเรื่องต่างๆว่าอย่างที่บอกว่าตกลงคือ คุณรู้ไหมว่า จริงๆแล้วเนี่ยแม่ต้องการคุณตอนไหนบ้าง ลองเดาสิ เขาก็เดาว่าก็ตอนที่เขาเจ็บป่วยโอเคถูกเวลาเจ็บป่วยเขาก็อยากให้ลูกไปอยู่ใกล้ๆเวลาเขาอยากไปธุระต่างจังหวัดหรือไปหาญาติโอเคแน่นอนเขาก็อยากให้ลูกขับรถพาไป ก็ช่วงเทศกาลเพราะว่าลูกหลานของทุกคนก็จะกลับบ้าน ก็ถูกต้อง แล้วเวลาอื่นเขาต้องการคุณไหมเขาก็เลยบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็เลยแซวว่า จริงๆอ่ะถ้าเขายังใช้ชีวิตปกติได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนี่ยไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไม่เดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่ต้องการคุณตลอดเวลาหรอก อย่างที่บอกว่าเขารู้สึกภูมิใจที่คุณทำงาน หาเงินได้มากกว่าที่จะ คุณลาออกไปแล้วก็อยู่กับเขา24ชั่วโมงเขาไว้คุยกับญาติได้ไง ผมก็เลยแนะนำว่าสิ่งที่ควรจะทำคือ เตรียมตัวเตรียมความพร้อม เมื่อคุณแม่คุณต้องการแล้วคุณพร้อมที่จะ ไปหาเขาได้เสมอเช่น คุณต้องเตรียมพร้อมเสมอว่าถ้าวันหนึ่งเขาป่วยคุณจะต้องสามารถ ลาหยุดหรือลาออกหรือลาจากงานไปดูแลเขาได้ช่วงเทศกาลคุณก็พร้อมที่ไปกับเขาได้ถ้าเมื่อไหร่เขาเรียกมาเขาจะมีธุระปะปังคุณพร้อมจะไปได้นะครับ คือเตรียมไว้ทุกเรื่องที่เขาเรียกมาเนี่ยก็พร้อมที่จะไป ถ้าเป็นอย่างนี้คุณก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า วันพักร้อนเก็บไว้ เวลาไปหาแม่นะ หรือ ถ้าวันหนึ่งแม่เกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วต้องการให้คุณไปดูแล3เดือน6เดือน1ปีคุณบอกคุณลาออกคุณก็ไม่เดือดร้อนคุณมีเงินเก็บมากพออันนี้ก็จะเป็น แผนที่เตรียมไว้เพื่อตอบโจทย์ที่แม่จะต้องการในแต่ละเรื่องถ้าแม่ไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรไงคนทำงานบางคนเนี่ยเขาจะวางแผนว่าเขาจะทำงานเก็บเงินหนึ่งก็คือเพื่อ เป็นค่าเดินทางบินกลับไปหาแม่ในช่วงเทศกาล เขาจะบินกลับไปหาแม่เวลาแม่ป่วย เขาจะเตรียมเงินไว้ก้อนหนึ่งลาออกไปดูแลแม่ถ้าเกิดแม่ป่วยติดเตียง2ปี3ปีคือโดยไม่เดือดร้อนก็ทำเรียกว่าทำ option หรือทางเลือกไว้แบบเนี้ยเป็น checklist ว่าโอเค ถ้าแม่ แค่ป่วยนิดหน่อยไปอยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งเราทำได้ละ เฮ้ยถ้าเกิดว่าแม่ ป่วยแล้วไปอยู่บ้าน เรามีเงินที่จะจ้างคนไปดูแลแม่ได้ละ ก็คือเราก็เตรียมแผนไว้นะครับ แล้วก็ต้องเตรียมเงินเพื่อสถานการณ์เหล่านี้ว่าพร้อมแล้วหรือยังทำเป็น checklist ก็ได้ครับ เช่นมีเงินส่งให้แม่หรือยังมีก็ติ๊กมีเงินบินกลับไปเยี่ยมแม่ได้บ่อยๆหรือยังถ้ามีก็ติ๊ก มีเงินและเวลากลับไปอยู่กับแม่สัก 2-3 วันหรือยังถ้ามีก็ติ๊กนะครับมีเงินที่จะจ้างคนไปดูแลแม่เผื่อว่า แม่อาจจะต้องการคนดูแล มีหรือยังนะ มีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อการรักษาพยาบาลหรือยัง ถ้าทำไว้แบบนี้ ความเสี่ยงเราก็น้อยลงและเราพร้อมที่จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนตามใจที่เราอยากจะไปณวันนี้เลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนบางคนเนี่ย มักจะวางก็เรียกอยากทำเป็นลูกกตัญญูอยากไปดูแลพ่อแม่ แต่สุดท้ายก็คือลืมวางแผนชีวิตตัวเองครับ เพราะถ้าชีวิตตัวเองอ่ะไม่รอดไอสิ่งที่อยากทำเพื่อพ่อแม่ทั้งหลายอ่ะทำไม่ได้หรอกครับ คือบางทีเราดูรู้แหละว่ากตัญญูอยากทุ่มเทดูแลพ่อแม่เต็มที่แต่ลืมวางแผนชีวิตตัวเองว่าแล้วถ้าเกิดพ่อแม่ไม่อยู่เราจะไปต่อยังไง หรือถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปหรือเรามีสถานะการเงินหายไปแล้วจะดูแลพ่อแม่ยังไงนะครับ บางทีเราคิดอยู่เรื่องเดียวอาจจะต้องหาหลายๆทางที่ ไม่ใช่แบบเอ้ยกลับไปอยู่เลยนะครับยกเว้นว่าคนที่วางแผนชีวิตแล้วว่าออกจากงานประจำแล้วไปทำเกษตรพอเพียง เป็นความฝันในชีวิตเป็นเป้าหมายในชีวิตเราและได้อยู่กับแม่ด้วยอันนั้นทำไปเถอะนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าแม่ยังอยู่ดีไม่เจ็บไม่ป่วยเราจะดูแลเขาอย่างไร ถ้ากรณีที่แม่เจ็บป่วย แต่ว่าก็ยังไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงยังพอดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้เราจะดูแลวางแผนดูแลเขาอย่างไร และถ้าแม่เป็นอะไรไปก่อนเราจะใช้ชีวิตตัวเองอย่างไรเป็นเรื่องราวที่ได้พูดคุยกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นลูกกตัญญูแล้วก็อยาก จะกลับไปดูแลพ่อแม่ให้เต็มเวลานะครับ ก็เลยได้ข้อคิดมาว่าเขาบอกเขาอาจจะคิดไม่รอบคอบคือเอาความอยากเป็นตัวตั้งก็คือเรื่องนี้อยากทำมากอยากทำมากแต่ลืมไปว่าลืมคิดคิดสั้นคิดยาวลืมคิดหน้าคิดหลัง ลืมคิดหลายๆเรื่องหรือบางที ในทางเลือกที่เลือกไปอ่ะไม่ได้คิดทางเลือกย่อยๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคือการวางแผนมันก็เลยอาจจะยังไม่รอบคอบมากนะ สุดท้ายบอกงั้นก็ลองคิดหลายๆทางนะลองขีดขีดเขียนเขียนลงมาบ้างก็ได้แล้วลองสมมุติสถานการณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะแช่งพ่อแม่หรืออะไรนะครับแต่ว่าสมมุติสถานการณ์ว่าถ้าแบบที่1 2 3 4 5เราจะเตรียมรับมือยังไงและถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นชีวิตเราจะเดินต่อยังไงนะครับ พอมีฉะนั้นกลายเป็นว่าการตัดสินใจบางครั้งมันอาจจะ ตัดสินใจผิดพลาด ทำให้เรารู้สึกผิดพลาดไปตลอดชีวิตก็ได้นะ หลายๆเรื่องความยากของการบริหารชีวิตคนเราไม่ใช่ว่าการได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ตรงใจมากที่สุดความยากของมันก็คือ ทำยังไงเราถึงจะบริหารความสมดุลของสิ่งที่เราอยากจะทำกับข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และถ้าต้องการติดตามคลิปดีๆแบบนี้อีก กรุณากด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับ